หลักฐานสำคัญของการเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากนอกโลกที่สำคัญมากในสมัยก่อน ก็คือภาพวาดและงานศิลปะ ที่มนุษย์สมัยนั้นได้บันทึกเอาไว้ในรูปแบบของภาพวาดตามผนังถ้ำเพื่อเป็นหลักฐานไว้ให้คนรุ่นหลังได้ทราบ เนื่องจากในสมัยนั้นยังไม่มีการบันทึกเป็นตัวอักษร พวกเขาจึงต้องบันทึกหลักฐานการพบเห็นมนุษย์ต่างดาวในรูปแบบของภาพวาดตามผนังถ้ำโบราณ แวนจิน่า ภาพวาดมนุษย์ต่างดาว ภาพแวนจิน่าอยู่ที่ภูเขาคิมเบอร์ลี รัฐเวสเทิร์นประเทศออสเตรเลีย ปรากฏภาพงานศิลปะบนผนังถ้ำคิมเบอร์ลี ภาพวาดมีอายุราว 3,800 ถึง 4,000 ปี เป็นภาพของใบหน้าของคนที่มีดวงตาใหญ่โต ปากไม่มีผิดไปจากมนุษย์ธรรมดาอย่างมาก เป็นภาพวาดที่รู้จักกันดีในฐานะมนุษย์ต่างดาวสีเทา หรือมนุษย์ต่างดาวเผ่าพันธุ์เกร ในปี 1838 จอร์จ เกร นักโบราณคดีสำรวจภูมิภาคออสเตรเลีย เจาะลึกเข้าไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ จนได้พบกับภาพงานศิลปะบนผนังถ้ำคิมเบอร์ลี ภาพวาดถูกเรียกว่า แวนจิน่า ได้ดึงดูดความสนใจนักโบราณคดีต่างประเทศมาเยี่ยมชม ในปีค.ศ. 1936 ดาเนียล ซัตเทอร์แลนด์ เดวิสัน นักโบราณคดี เมื่อทำการสำรวจภาพงานศิลปะแวนจิน่ากล่าวสั้นๆในหนังสือของเขาเกี่ยวกับตัวเลขศิลปะแวนจิน่าว่า น่าจะมีอายุมากกว่า 100,000 ปี ในปีค.ศ. 1938 สถาบันโฟเบนิอุส แห่งเยอรมนี ส่งนักมนุษยวิทยาไปศึกษาถ้ำคิมเบอร์ลี ทำให้เกิดการตระหนักถึงงานศิลปะแวนจิน่า และเริ่มโด่งดังไปทั่วโลก ในปีค.ศ. 1969 ถึง 1980 โรเบิร์ต ฮิวเลตัน นักมนุษยวิทยา และแพทริเซีย วินนิคอม นักโบราณคดี พยายามที่จะอธิบายภาพวาดแวนจิน่าเพิ่มเติม โดยอธิบายว่า ภาพเขียนบนผนังถ้ำแห่งภูเขาคิมเบอร์ลีเป็นผลงานศิลปะของชนเผ่าอบอริจิน ชนเผ่าพื้นเมืองดั้งเดิมของประเทศออสเตรเลีย ในปีค.ศ. 1977 เกรแฮม เวล นักโบราณคดี ได้บันทึกผลงานภาพวาดแวนจิน่าได้สร้างฐานข้อมูลภาพศิลปะแวนจิน่ากว่า 1.5 ล้านภาพ นักโบราณคดีเสนอว่า ภาพแวนจิน่า ถูกวาดโดยหมอผี วาดโดยการทาสีโทนที่สวยงาม ถึงแม้เวลาผ่านไปหลายพันปีก็มิอาจลบเลือน ภาพหมายถึงเทพเจ้าหรือดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งชนเผ่าอบอริจินนับถือฟ้าฝน อาจจะด้วยช่วงเวลาที่วาดภาพแวนจิน่าเป็นฤดูแล้ง ชนเผ่าอบอริจินเลยวาดภาพแวนจิน่าขึ้นมา เพื่อเต้นรำด้วยพิธีการบูชาเทพเจ้า ที่นำเอาอารยธรรมและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ประชาชน ทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณเสนอว่า ภาพวาดแวนจิน่า คือมนุษย์ต่างดาวเกรซึ่งเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มนุษย์ในยุคปัจจุบันพบเห็นบ่อยที่สุด เมื่อหลายพันปีที่แล้ว มนุษย์ต่างดาวเกรเดินทางมาเยี่ยมชมโลก และได้พบกับชาวเผ่าอบอริจินแห่งดินแดนออสเตรเลีย ต่อมาในยุคเรืองปัญญา มีนักคิดนักเขียนนักปราชญ์หลายคน ผู้มีปัญญาและความคิดก้าวหน้าในสมัยนั้น อาจบันทึกเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาว ในรูปแบบของตัวอักษรได้ แต่พวกเขาก็ต้องเจอปัญหากับความกดดัน ด้วยความเชื่อทางศาสนาในขณะนั้น พวกเขาไม่อาจเผยแพร่หรือแสดงความคิดเห็นใดๆที่ขัดแย้งกับความเชื่อทางศาสนาได้ เพราะอาจจะมีภัยถึงชีวิต พวกนักปราชญ์และศิลปินนักวาดภาพ มักจะสร้างสรรค์ผลงานของพวกเขาโดยการสอดแทรกด้วยภาพ UFO และมนุษย์ต่างดาว เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ตีความไขปริศนา จากภาพวาด ในสิ่งลึกลับทรงภูมิปัญญาที่คนในสังคมสมัยนั้นไม่อาจเปิดเผยได้ ภาพที่พิสูจน์ว่ามนุษย์ต่างดาวเดินทางมาเยี่ยมชมโลก ภาพแรกประกาศแห่งนักบุญอิมิดิอุส เป็นภาพวาดในปีค.ศ. 1486 จัดแสดงที่ประเทศอังกฤษ เรื่องราวในภาพเกี่ยวข้องกับพระคัมภีร์ฉบับพันธสัญญาใหม่ เมื่อทูตสวรรค์ได้มาแจ้งแด่พระนางมารีถึงการตั้งครรภ์ และถือกำเนิดพระเยซู ทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณเสนอว่า นี่คือภาพ UFO ที่ยิงแสงเลเซอร์ลงมาใส่พระนางมารี ภาพมาดอนน่ากับนักบุญ จิโอวานิโอ ภาพวาดในปีค.ศ. 1449 ถึง 1494 เป็นภาพวาดเกี่ยวกับวัตถุที่ไหล่ซ้ายของพระนางมารี เมื่อมองดูที่มุมขวาบนของภาพจะเห็นว่ามีวัตถุทรงกลมลอยอยู่ ทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณเสนอว่า จุดดำที่เห็นในภาพคือ UFO และจะเห็นว่ามนุษย์ต่างดาวกำลังจ้องมองดูอยู่ ภาพอัศจรรย์แห่งหิมะ เป็นภาพวาดในปีค.ศ. 1428 หิมะกำลังตกอยู่ เหนือขึ้นไปบนหิมะคือพระเยซูกับพระนางมารี ประทับอยู่บนก้อนเมฆ ถัดลงมาด้านล่างพระสันตะปาปา กำลังตรวจสอบร่องรอยของหิมะบนพื้น ทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณเสนอว่า ก้อนเมฆขนาดเล็ก 30 ก้อน คืออะไร มันคือเมฆหรือ UFO กันแน่ ภาพพระเยซูทรงพระบัพติส ภาพวาดในปีค.ศ. 1710 จุดเริ่มต้นการปฏิบัติพระภารกิจของพระเยซู เป็นหนึ่งใน5เหตุการณ์ที่สำคัญในชีวิตของพระเยซู บรรยายเหตุการณ์ ฟ้าสวรรค์ได้เปิดออก พระวิญญาณบริสุทธิ์ ปรากฏรูปเหมือนนกพิราบบินลงมาเหนือพระเยซู พร้อมทั้งมีเสียงจากสวรรค์ประกาศว่า ท่านเป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก ทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณเสนอว่า ภาพแสดงถึง UFO โดยมีลำแสงส่งลงมาที่พระเยซู อีกภาพหนึ่งเป็นภาพการตรึงพระเยซูที่กางเขน เป็นภาพวาดในปีค.ศ. 1350 เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทันทีหลังจากที่พระเยซูถูกจับและถูกพิพากษา การสิ้นพระชนม์ของพระองค์เป็นสัญลักษณ์สำคัญทางปรัชญาความเชื่อ เป็นการเสียชีวิตของผู้ที่มาช่วยโลก เพื่อไถ่บาปให้มวลมนุษยชาติ กษัตริย์สเตฟาน เดกานี อุทิศภาพวาดนี้ให้แก่การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของพระเยซู ภาพถูกบันทึกไว้ที่วิหารเดกคานี ประเทศเซอร์เบีย ปัจจุบันเป็นของประเทศสาธารณรัฐคอโซวอ ทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณเสนอว่า มุมซ้ายกับมุมขวาของภาพไม่ใช่เทวดาหรือทูตสวรรค์ เพราะเป็น UFO ทรงกลมที่บินได้ มนุษย์ต่างดาวเป็นผู้ขับ UFO เพื่อมาชมเหตุการณ์สำคัญ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ